ทุกคนเรากลับมาในเกมเดิมที่ทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันคือเกมอะไรนะครับทุกคน ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเกมเกมหนึ่งที่สุดยอดมากที่ผมเล่นมาโดยตลอดนะ แต่ตอนนี้ผมแบบมีเงิน ติดตัวอยู่ 7,000 เราจะเปิดประเดิมด้วยการซื้อชุดและสีใหม่ นี่เราจะซื้อชุดนี้ แล้วก็ซื้อสี หาได้นะครับ ทุกคนไม่เป็นไรมันราคาไม่แพง นี่ครับซื้อเสร็จใส่โชว์เลย ใส่โชว์นี่ไง ใส่โชว์เลย มันเหมาะกับอะไรเกงอะไรเนี่ย มันเหมาะไหมไม่ผมว่ามันไม่เหมาะ อันนี้ก็ไม่เหมาะ มันไม่เหมาะสักอันเลย งั้นผมใส่กางเกงเหมือนเดิมไปแล้วกันที่ผมชอบ ส่วน pattern อย่างอื่นก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก อันนี้ใส่สีสีม่วงๆไป โอเค ไหนๆก็เริ่มกันแล้ว เดี๋ยวเวลก็จะ up เวล up ก็จะได้ชุดไส้กรอกมา เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่าทุกคน คลิปนี้ผมน่าจะอัดวันพฤหัส แล้วก็ลงวันพฤหัสนะทุกคน ใช่ เพราะว่าแบบวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ผมจะไม่ได้ลงคลิปอะไรเลยนะ เพราะว่า มันเป็นวันหยุดใช่ไหมล่ะ ผมก็แบบไปเที่ยวบ้างไปทำนู่นทำนี่บ้าง อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิป ลงคลิปอีกทีก็น่าจะวันจันทร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์นั่นแหละ ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้น ทุกคนไอ้คนเล่นแม่งเริ่มเยอะแล้วอะ หาห้องแป๊บเดียวเจอเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เข้าได้เลย มาทุกคน เกมเริ่มแล้ว โอ้ ผมไม่รู้จะอัดเกมอื่น ไม่รู้จะอัดเกมอะไร เอาจริง เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะมีเกมอื่นอัดไหม มาเลยทุกคน ทุกคน ผมพร้อมมาก ผมพร้อมมากทุกคน โมไซค์ผ่านหน้าบ้านนะครับ ทุกคน เด็กแว้น โอ้โห แม่งอึดอัดเหลือเกิน โอ้ โอ้ย ลื่น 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 โอ้ย อึดอัดจัด ไม่เป็นไร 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 มาเห่า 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 เออ ไป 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 อึ๊บ เฮ้ย เกือบนึกว่าจะลื่น โอ้ จนได้ หน้าทิ่ม หน้าขมำ ไป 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 ไปนี้ดีกว่า ไป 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 นี่ไง โอ้ย โดนชน แหม มาลายวงการแล้ว โอ้ กูผม โอเค แม่งเลย กูตามคนอื่นเขาไม่ทันแล้วเนี่ย ขึ้นไป เบอร์เกอร์ขึ้นไป โอ้ ดูทำเบอร์เกอร์ ทำไมเบอร์เกอร์ไม่ขึ้นไปต่อเนี่ย เบอร์เกอร์แม่ง ถ่วงอะทำไมนายถ่วงอะไรอย่างนี้เนี่ย ทำไมกูไปตรงไหนต้องมีแต่คนไปตรงนั้นกันวะเนี่ย เอ้ยมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้ว มาแล้วรอดรอดรอด ทุกคนคิดว่าข้างหน้ามีกี่คนนะไม่เยอะหรอก ไม่ถึง30คนหรอกผมพูดเลย ถึงแล้วถึงหน้าเส้นชัยแล้ว ปึ๊บ มะเขือเทศแล้วเก่ง ต้องหมัดไหมต้องหมัดไหมต้องหมัดไหม ต้องหมัดไหมต้องหมัดไหม ต้องหมัดไหม ได้ตลอดนะได้ตลอด เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเส้นชัยก่อน อุ้ย <laughs> ม้าไม่ได้เข้าล็อกกันไว้ เข้าคนสุดท้ายพอดีเมื่อกี้ เสียดายแทนเลยไม่น่าไปแกล้งเขาเลย มาล่วงไปแล้ว ไม่น่าเลยมาเฮ้ยด่านนี้ไม่ยากทุกคนด่านนี้ไม่ยากด่านนี้ง่ายด่านนี้ง่าย เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมืออันเป็น pro player ของผม ผมจะโชว์ให้ดูทุกคนนี่ผมทาปากได้ไหมไงล่ะปากผมแดง ดูดูดูโอ้โห นี่ลงมารอเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมด อุ้ยอุ้ยโดนเบียดโอ้โหกูจะตกเพราะโดนเบียดนะแต่ไม่ใช่ตกเพราะอะไรหรอก เอ้ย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 โอ้โหเอาเข้าไปบทขยี้เลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าเราขึ้นแบบทางที่มันแบบไม่ลาดเดี๋ยวทางตรงๆอาจจะปลอดภัยกว่า นี่ไงลงมาอย่างนี้เลยแบบท้าทายไงท้าทาย ในทางลาดๆอย่างนี้ผมแนะนำให้ยืนนะเพราะมันแบบ ไอ้ทางแบบ ใสๆแบบเรียบๆแบบนี้ พูดทางลาดๆเลย โอ้ ไป ชนะง่ายเหมือนกันนะเนี่ยทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ยทุกคนรู้เลยไหมเครื่องบินแม่งขับผ่านบ้านผมไป แล้วเสียงแม่งดังกว่าเด็กแว้นอีกขนาดแม่ง อยู่บนอากาศนะสุดยอดเลยว่ะ ทุกคนคิดว่าผมจะได้มงกุฎไหมผมว่าผมได้ว่ะ นาทีเดียวเองทำไมจะรอดทำไมจะไม่รอด เนี่ยเราเดินเอ้ยใครแม่งจับวะ เนี่ยแล้วมันจะมาตรงนี้ต่อไปรู้อนาคตโคตรโหด นี่แล้วมันจะมาตรงกลาง ไม่ใช่นี่ว่ะ อ่านมาแล้วคราวนี้มันจะมาตรงกลาง รู้ได้ไงวะเนี่ยโคตรเก่งเลยว่ะ เอ้ยล้ม อันนี้หลบง่ายอันนี้หลบง่ายมันเอ้ยแม่งขังตายเลยเหรอวะเฮ้ยเกินไปขังตายอีโอ้หล่นไป3คน โอ้ขังตายอีกแล้วเอ้าจบแล้วเอ้าเอ้าโอ้ไม่นะหล่นไปอีกแล้ว ไม่น่าเลยอุ้ยขังตายอีกแล้วทำไมมันมีแบบขังตายเยอะจังวะ อันนี้ก็โดดหลบมันง่ายๆ กระโดดหลบ ปึ๊บ ทำไมล้มเหมือนเนี้ยกระโดดหลบ ปึ๊บ กระโดดหลบ ปึ๊บ กระโดดหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ยกิ้งกิ้งปึ๊บกระโดดหลบ ปึ๊บอุ้ยเร็วเกิน มาเร็วเกินไป นี่ตรงนี้ โอ้โหช่องเล็กแค่นี้โอ้ เฮ้ยแล้วมันจะมารวบแบบนี้ เราหลบตรงกลางเอ้ยอันนี้หลบง่ายนะผมว่า เพราะมันไม่มีอะไรมากแพทเทิร์นมันง่าย หลบหลบ9วิทุกคน9วิ8 7 6 5 4 3 2 1คิดยังไงเมื่อกี้ผมหล่นไปวะ คนเหลือ9คนสุดท้ายทุกคนคิดว่าผมจะรอดไหม เฮ้ย position ผมดีมากทุกคน โอ้มาเกมถึงได้ position ดีแต่ดวงไม่ดีก็ โอ้ล่น ตัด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  เอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้ผมกดกระโดดแล้วมันไม่โดดให้วะ ผมว่าผมไม่รอดว่ะทุกคนดูจากสภาพแล้ว เฮ้ยยังมีคนอยู่ข้างล่างผมไม่เป็นไร เราจะวิ่งให้แม่งโล้นเลยมันมีคนอยู่บนหัวเราปะมี มึงล่วงไปพร้อมกับกูเนี่ยแหละอ่ะ เอ้ยล่วงเยอะกูอีก โอ้ทุกคนแล้วดูข้างล่างแม่งโหลนแล้วผมว่าผมไม่รอดว่ะทุกคน ดูท่าแล้ว ลงมาทับแม่งเลย คิดว่าผมจะได้มงกุฎนะผมว่าผมได้ว่ะ